เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย support sales Delivery Car ทีม car care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีอ้าววันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมหลายๆท่านจะบอกว่าวันนี้ทำไมสอสายลมมาแปลกปกติแล้วจะรีวิวรถขายตัดรถราคาประหยัดนะคะ หรือเป็นรถอีโคคาร์นะคะ วันนี้มาแบบรถกระบะนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม กระบะทำเงินกระบะหาเงินคันนี้นะคะท่านผู้ชม โปรโมชั่นราคาพิเศษมาก แต่ก่อนจะบอกราคาเดี๋ยวพาชมก่อนค่ะว่าภายในห้องเครื่องจะขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถมือเดียวเลยออกห้างเลยนะคะอ่ะ ชมภายในกันก่อนค่ะ เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะ เครื่องนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าค่ะท่านผู้ชม เลขยังอยู่เห็นไหม ซูมท่านผู้ชมดูนะคะ เดิมๆมากเลยนี่เพจเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะคะ ซื้อคันนี้ไปนะคะทำเงินได้เลยค่ะ ค้าขายนะคะ ขายของตลาดนัดขนทุกอย่างได้หมดค่ะ เดินทางไกลก็ได้นะคะ ไปเที่ยวก็ได้อ่ะยิ่งสำคัญเลยในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ไปเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูด้านข้างด้วยนะคะ กระบะตอนเดียวท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ยางด้วยค่ะ ยางใช้อีกนานๆซูมมาที่ยางได้เลยค่ะ นะคะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในว่าภายในเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ นั่งได้สามเพราะว่าอะไรตรงนี้เบาะมันกว้างท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นะนั่งได้สองคนเลยนะคะ อาจจะคนหนึ่งไซส์หนึ่งคนหนึ่งอีกไซส์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม หนัง ไม่มีรอยเลยท่านผู้ชม นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อันนี้อาจจะมีรอยบ้างเนาะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเดิมหมดเลยท่านผู้ชม หัวเกียร์ อ่านะคะ เดี๋ยวพาชม หลังกระบะว่ามันจะกว้างขนาดไหนท่านผู้ชมอ่ะดูแม็กไรเดอร์นะคะ มากับรถเลย เปิดตรงนี้โอเค อ่ะ กว้างมากค่ะขออนุญาตปิด <laughs> นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะมาดู มาดูหลังคาอ่าชอบถามว่าหลังคาเป็นยังไงบ้างสอสายลมเนี่ยค่ะ เดิมมากเลยท่านผู้ชมดู มีรอยบ้างตามอายุใช้งานเห็นไหมคะ เดิมหมดเลยนะคะนี่ เดิมเลยค่ะ กว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยอ่าเห็นไหมพร้อมบรรทุกเลยนะคะท่านผู้ชม อ้าว ปิด ค่ะโอเค นะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ความยาวของรถพอดีไหมขนได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนว่าปี สองพันสิบสาม เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ กระจกมือหมุนปลอดภัยหายห่วง นะเห็นไหม สะดวกสบาย อ่า เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้เปิดเพลงละ มากับรถเลยนะคะเครื่องเสียง อ่ะโอเคแอร์ก็เย็นฉ่ำเย็นไม่พอฉ่ำด้วยเห็นไหมคะ โอเคไหม พวงมาลัยขนาดว่ารถบรรทุกนะเนี่ย ขนของด้วยเห็นไหมคะไม่มีรอยอะไรเลย อ่าทำไมถึงบอกว่าข้างหน้าข้างๆคนขับเนี่ยใช้นั่งได้สองคนเพราะว่าเบาะมันกว้างเห็นไหมคะท่านผู้ชม นะ ที่นั่งมันกว้างนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าอ่ามันจะนั่งได้ไงนั่งได้ค่ะนะ สองท่านและทดสอบการนั่งมาแล้วนะคะ อ่ะโอเค ค่ะอุปกรณ์อะไรครบครันนะคะถือว่าเลขไมล์น้อยไหมน้อยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูค่ะ ดีเซลท่านผู้ชมเสียงเงียบมาก ไหมคะ เดิมๆแต่ดังปุ๊บปั๊บ โอเค อ่าเดี๋ยวจะบอกราคาหน่อยนะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม กระบะตอนเดียวหาเงินทำเงินได้นะคะแล้วแต่จะไปขนอะไรราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านผู้ชมหลายท่านชอบถามว่าสอสายลมอ่ะ จัดเต็มฟรีดาวได้ไหมจัดได้ค่ะจัดได้ล้นด้วยค่ะลูกค้าตามเครดิตลูกค้าเลยนะคะอยากได้แบบไหนสายลมจัดให้ค่ะเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรสายลม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เบอร์ของสายลมนะคะ add LINE ได้เลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณมากค่ะ